สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ชิ้นใหม่ของหน่วยรบพิเศษทางทะเล โดยเฉพาะหน่วยซีลจะมาฝากทุกคนกัน ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่ายอังกฤษที่มีความน่าสนใจมากๆ มันคือเรือดำน้ำจิ๋วที่ไว้ใช้ลำเลียงพลหน่วยรบพิเศษทางทะเลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับยานพาหนะที่มีชื่อว่า Carrier SEAL ที่ต้องบอกเลยนะว่าภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูเป็นแค่เรือดำน้ำเล็กธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันซ่อนฟีเจอร์ความเจ๋งไว้มากมายนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามันอาจจะกลายมาเป็นอนาคตของเขี้ยวเล็บหน่วยรบพิเศษทั่วโลกก็เป็นได้ เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Carrier SEAL เนี่ยนะครับผมเป็นยานพาหนะประเภท Submersible ดี พี วี หรือ Diver Propulsion Vehicle พูดง่ายๆเนี่ยก็เป็นเรือช่วยเหลือในการดำน้ำนั่นเอง ยานพาหนะประเภทนี้เนี่ยนะครับผมก็ตามชื่อของมันมีหน้าที่หลักๆนะครับผมในการเป็นยานพาหนะลำเลียงพลสำหรับนักดำน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการทหารหรือพลเรือนก็ตาม ในการช่วยพาพวกเขาเนี่ยเดินทางไปสู่เป้าหมายที่อยู่ในน้ำหรือในทะเลที่จะมีขีดความสามารถนะครับผมในการแล่นอยู่บนพื้นผิวหรือดำลงไปใต้น้ำได้ ซึ่งหน่วยรบพิเศษทางทะเลจากกองทัพใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยนะครับผมก็มักจะมียานพาหนะประเภทนี้ไว้ใช้งานกัน จุดเด่นของมันเนี่ยนะครับผมก็คือมันเป็นยานพาหนะที่มีขนาดเล็กมากทำให้เวลาใช้งานเนี่ยนะครับผมมันมักจะไม่ถูกตรวจจับโดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และด้วยความที่มันสามารถดำน้ำได้เนี่ยนะครับทำให้การตรวจจับด้วยสายตาเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ทำให้หน่วยรบพิเศษเนี่ยนะครับผมสามารถใช้งานมันในการเดินทางเข้าสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งนะครับผมหรือเป้าหมายที่เป็นเรือที่อยู่กลางทะเลได้โดยไม่มีใครรู้ ก็นับได้ว่านะครับผมเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่สำคัญสำหรับหน่วยรบพิเศษอย่างหน่วยซีลมากๆ ซึ่งทางกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็มียานพาหนะประเภทนี้ที่ถูกใช้งานมานานแล้วนะครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม อย่างรุ่น เอส ดี วี หรือถ้าพูดชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือ Seal Delivery Vehicle ชื่อตรงตัวตามหน้าที่มาเลยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเรามาดูกันที่ขีดความสามารถและเทคโนโลยีเนี่ยของที่สหรัฐใช้งานอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นรุ่นล้าหลังเลยถ้าเกิดเรามาเทียบกับเจ้า Carrier SEAL แล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมเจ้า Carrier SEAL ที่เราจะมาพูดกันถึงวันนี้เนี่ยมันมีดีตรงไหนบ้าง และมันเจ๋งกว่า เอส ดี วี ของสหรัฐอเมริกาที่ใช้มาตั้งแต่ยุค แปดสิบ ยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมยังไม่มีข้อมูลนะว่ามีประเทศไหนในโลกนี้ที่นำมันเข้ามาประจำการแล้ว เพราะมันเป็นอาวุธที่เพิ่งออกมาในท้องตลาดใหม่ๆเลยแต่ต้องบอกเลยนะครับผมว่าฟีเจอร์ของมันเนี่ยก็จัดว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลย Carrier SEAL เนี่ยนะครับผมเป็นยานพาหนะขนส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการ insertion และ extraction หรือการเข้าและออกจากพื้นที่เป้าหมายที่สามารถใช้งานในปฏิบัติการลับมีความเงียบและตรวจจับได้ยากโดยที่ความเจ๋งที่ทำให้มันแตกต่างจาก เอส ดี วี หรือยานพาหนะประเภทนี้รุ่นอื่นๆเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับมันเนี่ยนะครับผมสามารถบรรทุกผู้โดยสารรวมคนขับเนี่ยได้มากถึงแปดคนในขณะที่ เอส ดี วี เนี่ยได้เพียงแค่หกคนเท่านั้น สอง คือระบบการบังคับของมันเนี่ยนะครับผมสามารถใช้งานแบบอัตโนมัติด้วย เอ ไอ หรือบังคับด้วยรีโมทจากทางไกลได้และสามเจ้ายานพาหนะรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมมีระบบอาวุธที่สามารถติดตั้งนะครับผมปืนต่างๆได้และใช้งานได้แบบรีโมทบังคับจากทางไกลได้เช่นเดียวกัน สี่ คือมันสามารถใช้งานในปฏิบัติการที่หลากหลายได้มากกว่าแค่การลำเลียงพลหน่วยรบพิเศษเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้งานลาดตระเวนพื้นที่ที่เป็นอ่าวนะครับผมหรือใกล้ชายฝั่งภารกิจในการช่วยเหลือกู้ภัยภารกิจในการปลดชนวนทุ่นระเบิดต่างๆและอื่นๆอีกมากมายแล้วแต่การใช้งานโดยที่สเปคของมันเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำลำเล็กที่ไว้ใช้ลำเลียงพลธรรมดาข้างในเนี่ยมีระบบเจ๋งๆต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มถังออกซิเจนนะครับผมสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถและระยะเวลาในการปฏิบัติการของหน่วยรบพิเศษที่โดยสารมานอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ระบบนำทางที่สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนอกจากนั้นยังมีพื้นที่ไว้เก็บสัมภาระอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษอีกด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ฟีเจอร์รองเท่านั้นความเจ๋งจริงๆของมันเนี่ยนะครับผมฟีเจอร์หลักของมันเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้ต่างหากตรงที่มันเนี่ยสามารถใช้งานได้สามระบบด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งเป็นเรือดำน้ำที่สามารถทำความเร็วได้ถึงห้าน็อตใต้ท้องทะเลและเดินทางติดต่อกันในระยะทางได้ไกลถึงสามสิบไมล์ทะเลอันนี้เนี่ยคือโหมดแรกโหมดที่สองคือโหมดกึ่งดำน้ำที่เป็นโหมดที่ใช้เตรียมตัวสำหรับการปฏิบัติการต่างๆก็คือจะโผล่มาแค่นะครับผมส่วนด้านบนของตัวเรือเท่านั้นทำให้ตรวจจับด้วยสายตาได้ยากยิ่งในเวลากลางคืนนะครับและโหมดที่สามเป็นโหมดที่เจ๋งที่สุดที่ เอส ดี วี ของทางสหรัฐเนี่ยนะครับผมไม่สามารถทำได้มันคือโหมดพื้นผิวน้ำนั่นเองมันเนี่ยนะครับผมสามารถกลายมาเป็นเรือสปีดโบ๊ทได้ด้วยความเร็วมากถึงสามสิบน็อตก็คือสามารถแล่นฉิวบนผิวน้ำได้เลยนะครับผมเวลาที่ต้องใช้ความรวดเร็วในการปฏิบัติการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่หรือออกจากพื้นที่ปฏิบัติการหรือแม้กระทั่งใช้ในปฏิบัติการเองเลยเพราะอย่างที่เราบอกว่ามันเนี่ยสามารถกลายมาเป็น Combat Craft ได้นะครับผมมันติดตั้งอาวุธได้จึงเพิ่มความหลากหลายในการปฏิบัติการให้มันและนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมความเจ๋งของมันยังไม่ได้หยุดเท่านี้ถ้าพูดถึงการปล่อยเจ้ายานพาหนะลำนี้เข้าสู่พื้นที่เนี่ยก็สามารถเลือกทำได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยจากท่าเรือซึ่งนั่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสะดวกสักเท่าไหร่ถูกไหม มันสามารถใช้งานนะครับผมปล่อยจากเรือที่แล่นบนพื้นผิวน้ำได้ หรือแม้กระทั่งปล่อยออกจากเรือดำน้ำลำใหญ่ ซึ่งฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับผม อาร์ เอส ดี วี เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน แต่ไฮไลท์ของมันเลยเนี่ยนะครับผมคือมันสามารถ AirDrop ลงมาโดยเครื่องบินลำเลียงพล ซี ไฟว์ Galaxy ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยมันสามารถปล่อยได้บนท้องทะเลทุกพื้นที่ในโลกใบนี้ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้ายานพาหนะลำนี้เนี่ยนะครับผมเป็นผลงานของบริษัทผลิตอาวุธที่อาจจะเป็นบริษัทน้องใหม่นะครับผมอย่าง เจ เอฟ ดี ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัท เจ เอฟ ดี เนี่ยนะครับผมจะเป็นบริษัทผลิตเรือดำน้ำขนาดเล็กที่มี headquarter อยู่ที่สหราชอาณาจักร แต่พวกเขาเนี่ยก็เพิ่งหันมาทำนะครับผมยุทโธปกรณ์ทางทหารขายในตลาดอาวุธเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนี่เอง โดยที่นะครับผมในตระกูล Seal เนี่ยนะครับผมนอกจาก Carrier SEAL แล้วเนี่ยมันยังมีอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Shadow SEAL ก็จะเป็นรุ่นที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันเนี่ยนะครับผมเป็นอาวุธที่เพิ่งถูกออกแบบมาไม่เกิน สามถึงสี่ ปีนี้ และด้วยความที่มันเป็นยานพาหนะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานโดยหน่วยรบพิเศษทางทะเลเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้มันเนี่ยไม่ได้เป็นอาวุธที่ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ เพราะตลาดนี้เนี่ยค่อนข้างจะแคบนะทุกคน เพราะอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยุทโธปกรณ์ทางทหารธรรมดา แต่มันเป็นยุทโธปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เฉพาะหน่วยซีลใช้ ซึ่งของอเมริกาเนี่ยก็มีรุ่นปัจจุบันอยู่แล้ว ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่าเราจะได้เห็นกองทัพไหนนะครับผมนำเจ้ายานพาหนะรุ่นนี้เข้ามาประจำการบ้าง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมเป็นอัปเดตอาวุธใหม่ให้ทุกคนได้ทราบกัน ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็ขอกันมาได้เลยนะครับ ในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ bye bye ครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ